สวัสดีค่ะ พบกับฟ้า ลาหู่คนดอยนะคะ วันนี้ฟ้าจะพาไปสวนขิงกันนะคะ เพราะว่าถึงช่วงฤดูที่ต้องพรวนดินขิงแล้วค่ะ ฟ้าก็เลยจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไปดูบรรยากาศในสวนนะคะ ว่าเป็นยังไง ไปกันเลยค่ะ แล้วเราก็มาถึงสวนขิงแล้วนะคะ วันนี้เราจะพรวนดินขิงนะคะ อันนี้คือสวนขิงที่เราปลูกไว้เมื่อเดือน 3 นะคะ เดือนมีนาค่ะ คือปลูกไว้ 1,000 โล เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศนะคะ ว่าสวนขิงเป็นยังไง บรรยากาศรอบๆ อันนี้คือบรรยากาศสวนขิงของเรานะคะ ปกติก็คือพรวนดินขึ้นมานะคะ แต่วันนี้ด้วยความที่ฟ้าไม่อยากลงไปแล้ว ฟ้าก็เลยจะพรวนดินจากตรงนี้ลงไปข้างล่างนะคะ นี่บรรยากาศสวนขิงของฟ้าเองนะคะ ฟ้าเป็นคนปลูกเอง ทำเอง ลงมือทำเองทุกขั้นตอน นี่บรรยากาศเป็นไงบ้างคะทุกคน สวยไหมสวนขิง
Te encontré sin buscarte y sin amor. Vos tan cruda, yo al galope y sin razón. Nos fuimos a sembrar un vivero sin color. Y una lluvia inundó lo que quedó. Igual te invité a vivir al palacio del terror.